กันกันนะแม่
จ้ะ แม่หอยค่ะ แม่หอยมารับของที่พี่น้อง
ค่ะ สวัสดีค่ะ <chuckles>
จักของผู้ใดแน่เนาะแม่นี่เนาะ
เจ้าของแม่อะไรแน่หลายอยู่
แต่ว่าทางพ่อกับแม่น้องยูกิเป็นผู้เอามาแม่นบ่คะแม่
ค่ะ
ค่ะ เอ่อ อันนี้เป็นหยังแม่ แม่ แม่หอยนี่ อันนี้คืออิหยังคะ
อันพวกนี้อาหารสดแม่แม่เราว่าเอามาใส่ตู้เย็นไว้ถ้ากินหลายมื้อจั่งซี้นะ
ค่ะ เป็น เป็น เป็นหมูบ่แม่
เป็นหมูเป็นไก่น่ะ
อืม เป็นเนื้อหมูตัวนั้นค่ะ
ค่ะ
อันนี้ไข่
เนี่ยไก่ก็มี โครงไก่
ไข่ค่ะพี่น้อง
โครงไก่ไก่
ค่ะโครงไก่ อันนี้ไข่
มีกุย่างเทิงหมูบด
เออ เป็นหมู เป็นหมู เป็น ทางล่างนี่เป็น เป็นบักเขือ
บักเขือบักแข้ง
โอ้ บักเขือนี่ต้มสุกนะคะ ป่นบักเขือ บักเขือ บักหุ่ง ยังสิมีอีกหลายอยู่แม่ อันพวก
<chuckles>
พวกที่เป็นถุงจั่งซี้แม่นหยังแม่ ของใช้ติหรืออิหยังค่ะ
ไก่นี่เด้ของใช้เด้แม่
อ๋อ
ซอสบักน้ำปลาผงชูรส
แม่ยกขึ้นเบิ่งกันนะค่ะอ๋อ น้ำปลา บ่ บ่ยกก็ได้แม่ ผงชูรส ผงชูรส น้ำปลา แล้วก็อัน บักพริก บัก
บักพริกบักเขือเคี่ยมีคุอย่างเครื่องครัว <chuckles>
ค่ะเอาบัดนี้ อั่น แม่สมมุติว่า สมมุติว่าเพิ่น เพิ่น เพิ่นอยากส่งมาให้ ของมาให้ส่วนรวมเราจั่งซี้ก็ฝากมาทางแม่หอยก็ได้ ทาง อั่นทาง
ค่ะ
Facebook ทางหัวหน้าก็ได้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ฝากมาให้ได้ เอ่อ ตามที่อยู่ที่พี่น้องทักมาขอนั่นล่ะค่ะ อันนี้ก็สิเป็นพวกอาหารต่างต่างที่เพิ่นนั่น
นี่เด็กน้อยมาเอา
นะคะ หรือว่าทักไปทางบอสตั้มก็ได้นะคะ
เอิ้นแล้วครับแม่
บอสตั้มสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
นะคะ เอ่อ พอดีแม่บังออน แม่บังออนจากแก๊งโกกิ เลาก็ว่าเลาอยากส่งของแห้งมาให้แม่ก็เลยบอกว่าให้ทักไปหาบอสตั้ม
ครับ ได้ครับ
ดูแลอยู่ในนี้นะคะ พี่น้องสามารถทักมาทาง ทางเพจก็ได้แม่นบ่ค่ะบอส
เฟซส่วนตัวเลยดีกว่าแม่
เฟซส่วนตัวบอสดีกว่าเนาะ
ครับ
ค่ะ ทักมาทางเฟซ
เพราะถ้าเป็นเพจบางทีตั้มก็ไม่ใช่คนตอบแอดมินตอบเอง ก็
ค่ะ
กว่าจะประสานมาถึงตั้มอีกก็สิโดนอีกทีนะมันจะต่อต่อต่อกันมากถ้าอันทักหาตั้มก็คือส่วนตัวได้เลยครับ
จ้ะ ๆ
ตั้มก็เขาเปิดอ่านตั้มก็สิรู้เรื่องเลยจังซี้นะ
ค่ะ อืม นี่นะครับพี่น้องเป็นของ
ครับ
อยู่ของกินนะคะ ลูกหลานอยู่ในบ้านพักนี่ก็หลายชีวิตเนาะหัวหน้าเนาะ
ครับผม ตอนนี้ก็สี่สิบอยู่ครับ สามสิบสี่สิบอยู่เดี๋ยวนี้
ค่ะ
ครับก็จริงๆแล้วการถามว่ามีถามว่ามีปัญหาเรื่องออกเข้าออกบ่ได้ก็บ่มีปัญหานะแม่เนาะ
แม่นค่ะ
ช่วงนี้ปัญหามันคือเข้าออกไม่ได้
เราไปซื้อไม่ได้ <chuckles>
อืมมีเงินก็ซื้อไม่ได้ มันก็เลย มันก็เลยเรียกว่าอันนี้คือน้ำใจที่ส่งมาถึงเรา เพราะว่าเราออกไปนี่ก็คือ ต่อให้ไม่มีใครเห็น แต่ว่ามันคือสิ่งที่เราต้องรับผิดชอบต่อสังคมนะครับ
ใช่ค่ะ
มันก็เลยเรียกว่าลำบาก ลำบากที่จะออกไป แต่ก็โชคดีครับอันนี้ก็อยู่ได้หลายมื้อครับพี่น้อง กินได้ตามมีเราก็ปรับแปลง เอ่อ เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าปรับการอยู่การกินให้มันเข้ากับสถานการณ์ไปนะครับ กินหลายคือเก่าก็บ่ได้ เพราะฉะนั้นมีส่ำใด
ค่ะ
มีอิหยังก็กินไปก่อนส่ำนั้นครับ พอให้มันหม่มไปก่อนสำหรับการกักตัวนี่ ให้ทุกคนปลอดภัย แล้วจั่งกลับมากินดีคือเก่า <chuckles>
ก็ดีคือเก่า ก็ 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 ก็จั่งซี้ก็ดีแล้วล่ะค่ะบอสเนาะแม่ว่าก็ที่เห็นแม่เลาเฮ็ดให้กินซุมื้อนี้ก็
ครับแม่
ก็ยังดีอยู่
ก็ดี
ก็ดีอยู่คือเก่าเรานั่นล่ะ <chuckles>
ครับผม แต่ว่าก็ตามสถานการณ์
ก็ได้จากพี่น้อง ค่ะ ได้จากพี่น้องแฟนเพลงแฟนคลับเรานำนะคะ เอาขอบคุณบอสหลายๆเด้อจ้าเด้อ
ครับผมขอบคุณแฟนๆมากๆครับที่เป็นห่วงเป็นใยนะครับผมและก็ support หมอลำเสียงวิหคตลอดมาครับแฟนๆครับ
ป้าชุดามนค่ะ ตอนนี้กักตัวอยู่นำกันค่ะ
สวัสดีค่ะอยู่นำกันเบิดซุผู้ซุคนค่ะ
เป็นจั่งใดแหน่อีหล่าความรู้สึกตอนนี้
เป็นแบบว่า เหมือน เหมือนได้เข้าบ้านพักมาอีกเที่ยแหมค่ะ แบบว่าได้ ได้รวมตัวกันอีกเที่ยแหมค่ะแม่
อืม
หมู่คนหลายหลายบัดนี้ แต่ว่าเสียอย่างเดียวเราออกไปข้างนอกไม่ได้ เราก็อยู่แต่ในบ้านพัก เวลากินเวลาอิหยังนี่ล่ะค่ะ ก็แบบ ช่วยกันเกื้อหนุนกันค่ะ
ยามนี้ล่ะยามเห็นใจกัน
แม่นค่ะ เนี่ยเบิ่งเบิ่งพระเอกสองคนนี่
คันหมู่ หมู่อีหล่าบ่ไปไสแม่ก็สิบ่ไปไสคือกัน
โอ๊ย
โอ๊ย
เอาท้อนะ
แล้วเบิ่งแหน่พี่น้อง เตะฟุตบอลก็ได้ใส่แมสเด้อค่ะพี่น้องขา
ใส่แมสกันเบิดค่ะ
ค่ะ เอาสู้ๆลูก เราสู้ๆเด้อลูกเด้อ
สู้สู้ค่ะ
ค่ะ สู้ๆแม่หอยก็เป็นผู้เฮ็ดแนวอยู่แนวกินสู่ลูกกิน ตื่นขึ้นมาก็ผัดข้าวตั้งแต่เช้าๆพู้นแม่หอยก็ได้ เออ ผัดข้าวตั้งแต่เช้าๆพู้นค่ะ เอาแม่ แม่เห็นแม่พูนเอาของไปส่งน้องอยู่สนาม โรงบาลสนามแม่นบ่
ว่าเขาอั่นแนวกินบ่พอกินให้ได้บุ
เออ
ข้อยก็คิดนำเขา
ไอ้แบบมึงไปไสเนี่ย
น้องเสกก็อยู่นำแม่นี่ล่ะแม่นบ่ลูก บ่ได้กลับบ้านแม่นบ่ครับ
สวัสดีครับบ่ได้กลับดอกครับอันนี้อยู่นำกันครับกักตัวสิบสี่วันครับกะถาเอาใบรับรองพุ่นล่ะครับเพิ่นจะออกอยู่ได้เนาะแม่เนาะ
แม่น เพราะเราไปตรวจแล้วเดะ
ครับ
แล้ววันพฤหัสเขาก็จะตรวจเราอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้
ใช่เขาจะมาส่งมามาตรวจเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
ตรวจสี่ครั้งใช่ไหมแม่ในสิบสี่วันนี้
ใช่ค่ะ แล้วเราก็จะได้ใบรับรองใช่ไหม
ครับ ครับก็อยากให้ทุกคนสู้ๆนะครับวิกฤตครั้งนี้ขอให้ผ่านไปนำกันเด้อครับ ไปแล้วครับ <laughs> สวัสดีครับ
พี่เอกวีรศักดิ์ค่ะ เจ๊ตุ่นก็ยังอยู่กับน้องๆนะคะ
สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับ
ค่ะ
บ่ไปไสดอกพี่น้องอยู่นำกันนี่ล่ะครับกักตัวอยู่นำกันนี่ล่ะบ่ไปไส
แม่นเลาสิไปเลาก็ไปได้ เพราะว่าเลามีรถส่วนตัวเลาขับไปบ้านก็ได้
แม่นแต่ว่าก็บ่ไป
แต่ว่าเลาเลือกที่สิอยู่นำน้องนำนุ่ง
ครับอยู่เป็นหมู่น้องหมู่นุ่งอยู่นี่ล่ะบ่ไปไสดอกครับ
ค่ะ
แม่ไลฟ์สดทางไหนนี่
อันนี้แม่ถ่ายไว้ท่าลงยูทูบอันไลฟ์สดแม่ไลฟ์แล้วค่ะ
อ๋อ <laughs> ครับ บ่ไปไสดอกพี่น้องรักแพงกันอยู่นำกันนี่ล่ะครับร่วมทุกข์ร่วมสุขกันไป
ค่ะ
ตอนลำบากก็อยู่นำกันเบิ่งกันไปนี่ล่ะครับพี่น้อง
ค่ะ
บ่ถิ้มกัน
แม่ก็บ่ถิ้มลูกเด้อ อยู่นำกันจ้ะมีหยังก็โทรมาถามโลด
ครับแม่นครับอยู่นำกันครับ ครับ
เฮ็ดอิหยังเกาะตอนนี้
ไม่หยังแล้วก็นอนเบิ่ง
บ่ออกห้องออกหอหยังเลยติ
นอนเบิ่งหนังอยู่นี่ติสิว่างไหนซั่นจะไปใส่มันไปบ่ได้แหม
บ่ออกมาเล่นข้างนอกแหน่ติ รึจั่งใดสิบ่ขาวบ่ด่อนหมดติ ซั่วสิครบสิบสี่มื้อ
คันขาวน่ะให้มันขาวแล้วแต่ย่านแต่อ้วนล่ะเดี๋ยวนี้
<laughs>
แต่กินเว้ย
ได้ของ
นอนเบิ่งหนังอยู่นี่แหล้ว
ได้ของฝากของหยังจากแม่แม่แหน่บ่ช่วงเนี้ย
ก็แม่พัดแม่พัดแล้วก็แม่พัดล่ะเพิ่นซื้อให้เพิ่นซื้อร้านแม่ติ๋มให้ให้แม่แตเอามาส่ง
เออ
แม่แตเป็นผู้เอามาส่งแม่พัดโอนเงินจ่ายให้แม่ติ๋มซื้อร้านแม่ติ๋มแล้วก็มื้อเช้านี้แม่พัดก็ซื้อ ปลาทูซื้อหอมซื้อหยังให้ครัวให้แม่หอย จ่ายหกร้อยกว่าบาทเช้านี้
ค่ะ
นะครับ
เอาสมมุติว่าไผอยากฝากของมาให้กำนันแพอยาก อยากส่งนั่นส่งนี่ให้
แม่ฝนกำลังส่งนั่นมาส่งอัน ปลาหมึก
อืม
กำลังส่งปลาหมึกมาแล้วก็แม่พร แม่พรส่งคลอโรฟิลมาให้
เออแม่ละพี่แม่ละพี่กำลังสิส่งอันนั้นมาให้เฮา
แม่หยัง
ส่งกากหมู
บ่เออนั่นล่ะ
แม่ละพี
แล้วก็แม่สุรีพร
แล้วก็ จากไส
แม่แม่สุรีพรไหม
จากเดนมาร์ก
จากเดนมาร์กนะแม่แม่แม่สุรีพร
ค่ะโอนเงินมาทางบัญชีแม่ไฝ
ครับขอบคุณหลายๆครับ
แบ่งลูกแล้ว แบ่งให้ลูกให้เต้าแล้วนะคะ
ขอบคุณครับ
อืมเอาสู้
ก็ไม่ได้ไปไสแล้วอยู่นี่เฮ็ดจั่งใดซั่นพุ่นมาม่า กินแต่มาม่าตัว มาม่ากับปลากระป๋องซั่นตัว
ห้องเพิ่นเด้อค่ะห้องส่วนตัวเพิ่นเด้อค่ะพี่น้องนี่ บ่เข้าไปใกล้กันเด้อค่ะถ่ายอยู่ไกลๆ
อย่ามาใกล้ข่อยเด้ เพราะซุมื้อนี้ทุกคนอยู่ในที่นี้คือต้อง กักตัว หาลางคนภูมิต้านทานมันก็บ่คือกันมันก็ต้อง หาสมมุติว่าข่อยเป็นมื้อนี้เจ้าเป็นมื้ออื่นจังซี้นะ
บัดทีนี้เมื่อวานไปตรวจพร้อมกันค่ะพี่น้อง
หมอบ่ทันโทรมาดอกดีแล้วล่ะหมอบ่โทรมานั่น
เมื่อคืนนี่ผวาบ่
ภาวะอยู่ย้านหมอโทรมา
<laughs> อิ๊ว
ย้านหมอโทรมาว่าเออคุณอันนั้นอันนี้โอ๊ยตายแล้วซอกตายแล้วข่อย แต่มื้อเช้านี่เคอรี่โทรหาข่อยข้อยก็สูนอยู่กับบ้านเบอร์หมอ เคอรี่โทรหาข่อยเด้อมื้อเช้านี่
คือกันตัวเอาส่ำนี้ล่ะ
จ้าขอบคุณหลายๆจ้า
นี่ครับพี่น้องมาเบิ่งอันนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
<laughs>
อาศัยคนเดียวดึงออกได้ สวัสดีค่ะ มามิยังอยู่ค่ะ ยังแข็งแรงดีแต่เมื่อเช้าความดันขึ้น
เออ เป็นหยังคือความดันขึ้น
เอาตรงๆไหม
เออ
ย่านตาย
มีโทรศัพท์มาบ่
ค่ะ
มีโทรศัพท์มาไหม
มาค่ะ โอ้ไม่มีไม่มี เงียบ
นั่นแหละมีมีเบอร์คนอื่นโทรมาให้ทำให้ตกใจไหม
ตกใจ
ของใหญ่สามเทีย เบอร์แปลก
แต่ว่า เพิ่นโทรมาให้กำลังใจหลายอยู่ แต่ว่าเขาคิดว่าเป็นหมอแหม
ค่ะ นั่นล่ะ
ค่ะ
ของใหญ่เทิงแฝดเทิงแม่ใหญ่ตึมแม่ใหญ่ตึมก็จะมันเอาเบอร์โทรโทรมาทุกเทียเทโฟเฟซก็ได้
บ่ ค่ะยังแข็งแรงดีขอบคุณค่ะ
เอาสู้ๆเด้อ
ฝาก ฝากบอกความปลอดภัยผ่านช่องทางของพี่ไฟนะคะ ปลอดภัยดีค่ะมามิ ยังแข็งแรงอยู่
สู้ๆจะอยู่นี่ไหมกักตัวอยู่ที่นี่ใช่ไหมคะ
อยู่สิคะ
อยู่เป็นเพื่อนกันเด้อ
ทะเบียนรถทะเบียนรถเขาจดไปหมดแล้วค่ะขับออกนอกบ้านไม่ได้
เออยายก็บ่ได้กลับดอกอยู่นี่ล่ะเอาสู้ๆจ้า
ค่ะ
มาเบิ่งมุมของนางเอกเจนนี่กุลธิดาครับพี่น้อง ตั้งแต่กี้แม่ไฟก็อยู่หอนี่ล่ะอยู่ติดธงพอดีบรรยากาศดีดี ก็คือเย็นดีแท้ว่า อีหล่ากินข้าวแล้วติ
ยังเลยค่ะ
อืมเพิ่นมีกะละมังน้อยล้างถ้วยส่วนตัวเพิ่นตัวนี้ อืม
ล้างถ้วย หมู่ขี้เดียดดอก
เป็นจั่งใดอาการตอนนี้เป็นจั่งใดบ่ได้เป็นหยังแม่นบ่
ไม่ได้เป็นไรค่ะ นอกจากหิว
อืมเอา
หิวแต่ข้าวแต่ว่ายังบ่ได้กินอยู่
สู้ๆเด้อลูกเด้อ
ค่ะแม่
อันฝากขอบคุณไปยัง เอฟ ซี เราที่เพิ่นส่งของมาสู่เรากินแหน่
ขอบคุณเอฟ ซี ที่ส่งของมาให้นะคะ แล้วก็ขอบคุณผู้ที่กำลังส่งมาพร้อมนะคะ
ค่ะ เราก็ทางเราก็แบ่งไปให้น้องๆทางโรงบาลสนามนำเนาะ
ค่ะ
บ่แม่นกินตั้งแต่อยู่ในสำนักงานนี่เดะเราแบ่งไปให้น้องๆนำตอนนี้แม่พูนกำลังบรรทุกไปค่ะขอบใจอีหล่าหลายๆลูก
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
พี่น้องสำหรับคลิปนี้แม่ไฝก็ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี แฟนเพลงแฟนหมอลำหลายๆเด้อค่ะเด้อที่ให้ความรักความเมตตานะคะลูกหลานหมอลำเสียงวิหคซึ่งในขณะตอนนี้ก็เฮากำลังอยู่ในสภาวะเอ่อวิกฤตเนาะค่ะพี่น้องเนาะเฮาก็อยู่ในการกักตัวกักบริเวณนะคะออกไปไสก็บ่ได้นะคะพี่น้อง เอฟ ซี ก็ยังให้ความรักความเมตตานะคะส่งของฝากของใช้บ่ว่าสิเป็นข้าวสารอาหารแห้งน้ำปูน้ำปลาบ่ว่าสิเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปบ่ว่าสิเป็นเอ่อขนมนมเนยนะคะเอ่อน้ำดื่มเอ่อพี่น้องส่งมาให้นะคะผ่านทางบอสตั้มเด้อพี่น้องเด้อ Facebook บอสตั้มพิรุณกรเด้อค่ะพี่น้องเด้อแล้วก็ทางแม่หอยทางน้องๆเขาเจ้าก็สิจัดแจงแบ่งปันให้กันแล้วก็สิแบ่งไปให้น้องๆที่ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลสนามอยู่ที่อำเภอหนองหานนำค่ะพี่น้องค่ะถือว่าพี่น้องได้ซอยเหลือทีมงานหมอลำเสียงวิหคในช่วงวิกฤตค่ะลูกหลานก็ขอกราบขอบพระคุณน้ำใจไมตรีอันดีงามของพี่น้องมิตรรักแฟนเพลงแฟนหมอลำยามสุขเฮาก็สุขนำกันยามทุกข์พี่น้องก็บ่ถิ่มกันนะคะยายไฝก็ขอขอบพระคุณหลายๆสำหรับคลิปนี้นะคะยายไฝก็ไปอัปเดตไปถ่ายเอาน้องๆบางส่วนนะคะแค่บางส่วนค่ะที่จริงแล้วอยู่ในนี่ก็ประมาณยี่สิบกว่า ยี่สิบสามสิบคนนะคะที่กักตัวอยู่นี่นะคะเฮารับผิดชอบต่อสังคมบ่อยากออกไปไสนะคะมันมีเงินก็ออกไปซื้อกินบ่ได้นะคะพี่น้องเออนอกจากที่สั่งให้เขาเจ้าเอามาวางไว้หน้าบ้านเฮาก็สิมีจุดรับส่งรับของค่ะพี่น้องค่ะยายไฝก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อขอบคุณจากใจอีหลีจากใจจริงๆที่พี่น้องบ่ทอดทิ้งกันค่ะบ๊ายบาย